สวัสดีค่ะ วิถีกะเทยแก่ Bucket ค่ะ กลับมาอีกแล้ว ค่ะ ต้องบอกอะไรมากเนอะวันนี้มากับเซตชินจังนะจ๊ะ ค่ะวันนี้หนึ่งเซตนะคะ จะประกอบด้วย bucket นะคะ พร้อมป๊อปคอร์นนะคะ แล้วก็มีน้ำให้สองแก้วนะคะ อืม เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนะคะ ว่าข้างในมันเป็นยังไงนะคะ มันจะเป็นถังเหล็กนะคะ ซึ่งถังใหญ่มากจริงๆ <laughs> ดิฉันงงมากนะคะ ใหญ่มาก นะคะ คือปกติถังเหล็กอ่ะ มันก็จะมาในแบบ ในเล็กกว่านี้นะคะ แต่อันนี้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็เป็นลายชินจัง ซึ่งประกอบด้วยตัวละครตั้งแต่ ชินจังนะคะ น้องสาวของชินจังชื่อเนเน่นะคะ โบจังที่เป็นนู่นนะคะ คาซามะคุงที่เป็นนะคะ มาซาโอะนะคะที่ สวยมากจริงนะคะ เป็นหกเหลี่ยมเนาะเป็นหกเหลี่ยม นะคะ แน่นอนนะคะ เป็น Major แน่นอน นะคะ แล้วก็ ลิขสิทธิ์ถูกต้องนะคะของชินจังแน่นอน นะคะ ตอนแรกแบบดูไกลๆไม่ได้คิดว่ามันใหญ่ขนาดนี้นะ ไปๆมาๆพอดูไกลๆอุ๊ยใหญ่มาก <laughs> งงมากนะคะอ่ะ ที่พูดถึงไปทั้งหมดนี้นะคะอ่าทั้งน้ำทั้งถังป๊อปคอร์นนี้สามร้อยกับยี่สิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะอ่า ใครสนใจนะคะก็มาซื้อหากันได้นะจ๊ะที่ Major ทุกสาขานะจ๊ะโรงภาพยนตร์ในเครือ Major ทั้งหมดเลยนะจ๊ะ อ่ะวันนี้ไปละค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย see ya.